สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ยุ้ยรถไถเมืองช้างหรือว่าทางแฟนเพจรถไถเมืองช้างครับผม ยุ้ยรถไถเมืองช้างครับผมเข้ามาแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม พามาชมทีมงานอู่ชายเปาหรือว่าอู่ช่างพลครับชายเปาหกล้อซิ่งครับ ทีมงานนี้กินแต่งานหมูหมูครับดูครับนู่นครับ กินแต่งานปากบ่อครับรถไถดันอยู่นู่นครับ รถไถก็ของตัวเองครับ รถดำแมคโครทีมงานนี้ครับ แม่น้ำมันให้ลิงมันเบิดอีเลยตี
ฮะ
บ่แม่น้ำมันให้ลิงมันเบิดอีเลยตี
วัด
เพิ่นคือว่าเพิ่นเปลี่ยนแล้วมัน
มันดึงแล้วมันบ่อยู่แม่รถลงจากของต้องดึงไว้
<laughs> ขึ้นแล้วใบบัดนี้ ขึ้นใบบัดนี้
บัดนี้ มองแท้ดินว่าคนนี้เนี่ยอย่าให้มาเด้อวะน่ะ
เอา
บ่ขับบ่คือมึงหมดนะ
ย่านเขาบ่ได้ดิ
ยันเทพบ่บ่ตรงไง ใจของนะ
เออ เอาอีกสองคันไปแลนของผู้ใดกัน
ผมก็อยากมัน
เขาไปในดง ดินมันงามมีแต่คนอยากได้แล้วนี่ ดินมันเป็นผงไงสำเนาะซ่ากับซ่าไง
ได้ใช้หน้านี่โอ้ยเห็นหน้าพี่เสียเวลาเลย
เป็นอย่าง
ผมยังเขาไอ้ ร้อยห้าซ้ำนี่มันมั่นแล้วนี่มองคอกนี่
<laughs>
มันงามๆแม่น
เอ้าปกติมันต้องสูงเลยเนาะ มันคือ
เห็นหมดเลยเขาว่า
มันคือเตี้ยไปน้ำกัน
เอาได้เห็นเหมือนกัน
อ๋อมาใส่หน้าปังมันเตี้ยเลย ไม่จะไหน
ปีทุกปีก็เที่ยวอ่ะ
อ๋อ เขามันคือยังอุดมสมบูรณ์อยู่มันคืออีเตี้ยคืออีเตี้ยเนาะ
ผมเห็นเท่ก็ยังลุ่มด่าไป
ครับสวัสดีกันยามเช้าครับผมวันนี้อากาศดีครับไม่ร้อนครับวันนี้ครับ วันนี้ไม่ร้อนครับอากาศดีครับผมแมคโครก็คนขับสุดหล่อเหมือนเดิมครับหากินอยู่ไกลๆวัดแหละพี่น้อง ครับหากินอยู่ไกลๆวัดแถวๆวัดที่เก่านะครับผม หากินอยู่ข้างวัดที่เก่าเลยนะครับผม นี่ครับ ร็อกกี้ครับผม ตัวแสบครับเจ้าตัวแสบร็อกกี้ครับร็อกกี้ฟ้าครับ กับคนขับแมคโครสุดหล่อเหมือนเดิมครับผม เอาไปแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อนะครับผม ทางช่องยุ้ยรถไถเมืองช้างหรือว่าทางเพจเฟซบุ๊กรถไถเมืองช้างครับผม หากินไก่วัดที่เก่าพี่น้องนี่ครับ บ่อดินง่ายๆครับผมนี่ครับนาดินครับ หลอกไปจนสุดพุ่นละพี่น้องครับสุดต้นไม้เลยนะครับผม แปลงนี้แปลงต่อไปนี่ก็สิลอกนะครับแต่ว่าก็ทิมไว้ประมาณ ห่างจาก ทำห่างจาก คันแท่หน้าประมาณสิบเก้าหรือว่าสิบห้าเก้านะครับผมเพราะว่าตัวนี้เอานี่มันต่ำแล้วนะครับ มองสูงกับคุณแล้วครับบริเวณรถหกล้อแล่นผ่านไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นำนะครับผม บรรยากาศดีนะครับผมมื้อนี้นะครับอยู่กับทีมงาน ชายเป่าหกล้อซิ่งหรือว่าอู่ช่างพลเหมือนเดิมครับผมสนใจรถนะครับผม รถใหม่รถเก่ารถบิ้วนะครับผมรถบิ้วรถบ้านครับผมสนใจติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับผม ที่อู่ช่างพลหรือว่าอู่ชายเป่าหกล้อซิ่งครับผมหรือว่าทักเพจ Facebook ไปได้นะครับผม ชายเป่าหกล้อซิ่งนะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ บ่ว่าจะเป็นรถใหม่รถเก่ารถบิ้วนะครับผมเทรลเลอร์สิบล้อแบ็คโฮ หกล้อดำสิบล้อดำนะครับผมสนใจติดต่อได้นะครับผม สนใจติดต่อได้นะครับ ราคาเป็นกันเองนะครับมีไฟแนนซ์รองรับนะครับผม สำหรับอู่ชายเปานะครับผมหรือว่า บริการนะครับผม ผมที่กุศะนะครับผมฝีมือนะครับงานฝีมือกะ ติดต่อสอบถามได้นะครับผม หน้าดินสวยๆครับผม ใครต้องการหน้าดินสวยๆทักมาครับผม เป็นหน้าดินทรายครับดินสวยๆครับผมหลอกงานฝีมือครับผม มาแล้วครับผม เจ้าร็อกกี้สีน้ำเงินมาแล้วครับผม วันนี้วิ่งสามคันครับผม ร็อกกี้เขียวไม่มาครับวันนี้ครับ ร็อกกี้เขียวมาเด้อพี่น้องนะครับวันนี้ คนขับอยากสูบยา หน้าดินสวยๆครับผม ทีมงานนี้กินแต่งานหมูหมูครับ บ่อดินอยู่ใกล้ๆบ้านครับ งานบ่อดินสวยๆครับ งานอุ้มดินเต็มมือครับ คนขับบอกช่วงนี้กินหมูครับกินหมูช่วงนี้ครับ นี่ครับอุ้มเต็มๆครับ เข้าบ้านครับ เจ้าถิ่นครับอัดเต็มเต็มกล่องไปเลยครับ ชายเปาบอกว่าเจ้าถิ่นอัดเต็มเต็มกล่องไปเลยครับ อัดงัดงัดเน้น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 ไปเลยครับ อัดเต็มกล่องไปเลยครับ อัดกันไปเน้นๆเลยครับชายเปาบอกว่าเจ้าถิ่นครับ อัดเข้าไปเต็มกล่องเลยครับนี่ครับเดก้าครับ จี เอ็กซ์ แซด ครับผม สองเจ็ดศูนย์ครับ ดวลกับ เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบครับผม เจ้ามาร์คทีครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบครับผม โรเบโก้ครับผม ร้อยยี่ ในตำนานครับ หน้าดินสวยๆครับผมหน้าดินสวยๆนี่ครับ บรรยากาศ ดีครับวันนี้ครับ ไม่ร้อนครับ คลิปนี้ก็ปิดท้ายด้วยเด็กก้าครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมปิดท้ายด้วยเด็กก้านะครับผม นี่ครับ หน้างานก็ไม่โหดเท่าไหร่ครับ กินง่ายๆ กินหมูหมูครับ หน้าดินง่ายๆครับ ดินทรายครับ โอเคครับ ปิดท้ายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ